นั่งลงจ้า
<laughs> โอ้ชื่อเราตัวนึงเด็
มันเขี้ยว
โอ้ยเหมือนกันเลย มะขาม
โอ้มะขามอีกแล้ว เมื่อเช้านี้ก็มะขาม
มะเขือ
มะขามก็มะเขือเมื่อเช้านี้ก็มะขาม
มะเขือ มะเขือมะเขือ กันว่าพีชกันว่าแต่มะขามชื่อเรามะขามนะ
มะขามสีเหลืองนี้
มะเขือ
ขอมือจ้า
มะเขือ
ขอมือ
อาจับมือจับมือ
ไปกินข้าว
ไปแม่
ขอมือจ้า
คักอยู่บ่อีนางไปนะเขาอีพ่อยโหไก่เนี่ยให้มัน
ขอมือ เออ
เออ
ล็อกกี้ โอ้ อิว
อะไร <laughs> เห็นไหม
นั่งลงจ้า นั่งลง นั่งลงจ้า
เออตอนนี้มาเจอครูสอนแล้ว
นั่งลงจ้าครูจะหยุมหัวแล้วจ้า
<laughs>
นี่ต้องเจอมงคลสอน มงคลตบหัวลงเลย นั่งลงจ้า นั่งลง
เอาลูก ลักรู้ลักล้อคือลูกนกเถอะนะเฮ้ย เหมือนลูกนกเลย
ไป
เรากินอะไรเอ่ย
ยกมือขึ้นจ้า ขอมือ ขอมือจ้า ขอมือ
อะขอมือ
ขอมือ
มะเขือ
อะขอมือเขาว่า <laughs> ไม่ให้กินสักที
นั่งลงจ้า
อ่า
นั่งลงจ้า ได้ยินไหมจ้า เอามาเสือ
มะเขือกินก่อนแล้ว อ่ะเจ้าอะไรเนี่ยนะเจ้าโลโก้โลโก้
ล็อกกี้
ล็อกกี้ทำไมถึงมาเก่งเกินเพื่อนเกินหมู่แท้บาทนี่
ไม่ได้เก่งจ้า นี่คนเก่งนั่งอย่างนี้จ้า นั่งอย่างนี้จ้า
เอออันนี้คนอะไรเนี่ยล็อกโก้
คนไม่รู้จักความจ้า นั่งลงจ้า
<laughs> นั่งลง
นั่งลงจ้า เห็นแต่น้ำลายมาทางเบิด
อย่าอยู่แถวมือนะยาซีนะยังไม่เสร็จเลยนะยาซี
นั่งลงจ้า นั่งลงจ้า นั่งลงจ้า
เจ้าทำหน้าที่ของเจ้ายังไม่เสร็จเลย
เดี๋ยวกันถ่ายคลิปก่อนค่ะ
นั่งลงจ้า นั่งลงจ้า นั่งลงชิจ้า เล่ไฟไปแล้ว นั่งลง ไม่ นั่งลง ลงไป
โอ้มาเจอเพื่อนรุ่นเดียวกันใช่ไหมนี่นะ
อ้า
อ้าว ไม่เอา
มาเขือ
มะเขือ
อย่าโวยวาย ได้กินกันทุกคน มันหาย มันหายเลโก้ เลโก้เป็นผู้หญิงเหมือนกัน
โอ้เลโก้เป็นผู้หญิงเหมือนกัน
โอ้ยล็
นั่งลงลูกนั่งลงนั่งลงมะเขือ
อกกี้
ลักกี้
นั่งลง นั่งลง
มะเขือนั่งลง
มะเขือนั่งลง มงคลนั่งลง นั่งลง นั่ง นั่งลง คอย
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 ตอนนี้คอยแล้ว
ขอมือ ขอมือ ขอมือก่อน ทุกคนนั่งลงนะ โอเค นั่งพร้อมกันแล้วอากิน อย่ากัดมือก็พอ ตัวนี้แหละเนี่ย ตัวนี้ หมดแล้วจ้า พอ หมดแล้ว
นี่เลยจ้ะ
แฮวมันยังมีแต่โป่งซ้ำ
นี่เลย
มิ ไม่เอาเปลืองจ้า เอาขนมมาไหม ส่งข้อเห็นน้ำลายหมา
อืมเยอะ
พอจ้าพอแล้วหมดแล้วจ้าแยกย้ายจ้าแยกย้ายกันไปเติบโตเนาะ
ยังไม่อิ่ม <laughs> ยังไม่อิ่มหันมาเบิ่ง อ้าว
แล้วหนูก็โตลูก
ปิดไว้สิเด้อ
เป๊ะ
ปิดไว้สิเด้อ
ให้คนนี้เขาปุ้นมาหน่อยไหมเด้อ อย่าป้าเด้อ
อืม
ไม่บุญมันต้องมีขับปุ่นนำ
เฮ็ดบุญมันต้องได้ข้าวปุมันต้องได้
ขับปุ่นขับปุ่นต้องขับปู
ยาว อืม
มันเป็นสายเนาะมันเป็นเส้น
นะคะมันเป็นเส้นเป็นสาย
ที่มันจะปอกไข่ไม่กินก่อน
แม่ผมลืมอะไร ลูกชายล่าเจ้าเว้า
โอ้ยเติมเงินหา
ไปเอแม่ค่อยลืมเพนเลยอย่าบอกแม่คะแน่ <laughs> ลูกเสละ นิก
กินไปสนก็ต้องกิน
ไข่พอดีแล้ว
นิกกินข้าวนอกบ้าน
หมาอยู่ในแอร์
กินข้าวนอกบ้าน
นี่เออ เอาคนธรรมชาติหมาอยู่ในแอร์
อืม
เกรงใจหมา
ไปแต่มีฝนตก
กันเอามากินข้าวย้อนหมา
เข้ามา <laughs> ได้กินข้าวนอกบ้าน ได้กินข้าวนอกบ้านย้อน <laughs> เออ
มาอยู่ในแอร์คนมากินข้าวนอกบ้าน
ให้หมาอยู่ในแอร์
หมาน้อยนะมันบ่ฟังแล้วมันซนหน้าซนหลังอยู่บ่ได้กินข้าวก็คัก
ทื่อเดียวแล้วสี่โตนะลูกลูกล้ออยู่
โอ้ยตัวนี้จะไม่ได้เลยตัวนี้นะ
เออตัวนี้น่ะไม่ได้แต่สี่โตมันอยู่น้ำเดียวได้
ตัวนี้โอ้ไม่น่ามันเลย
อันนี้ไม่ได้อันนี้
ใหญ่กว่าหมู่ ใหญ่กว่าหมู่
อือหือตก
ฟังสุดยอด
พี่แอม ขอช็อตนิกกี้สัก1 นาทีหน่อย เดี๋ยวจะหาว่ามีแค่สี่ตัวตัวนึงไปไหนอีก
เสืออิ่มแล้วบ่
ฮะ
อิ่มแล้วบ่
ยังไม่ได้ถ่าย
เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวไปเปรี้ยวเข้าไปแทนที่
ตุ้มโฮมมือพิเศษที่สี่กอนะกินข้าวนอกบ้านนะครับ
เกรงใจหมา
โอเค
เกรงใจหมา
ให้หมาอยู่ในห้องแอร์
เกรงใจหมา
คนลงมากินข้าว
แล้วฝนกัน 2-3 เม็ด
นอกบ้าน เหมือนแรกมันสีแห้งอยู่ด้วยแต่จะมา2-3 เม็ดแต่เขาว่ามันเรื่องแล้ว
อ่า
นั่งฝั่งนี้
อ้าว หยุดแล้วอ่ะ
เสือมานั่งฝั่งนี้
หยุดแล้ว
ครับผมครับ
แต่ก็เป็นไม้กันหมา
อืม
คิดทันตลอดเลย
อยู่ติดกันอยู่แล้วเนี่ย
อ้าวอ้าว
เอาออกไปทัวร์ลง
เอา
อิ่มไหม
ก็เลยว่าใหม่กันมาดิ
อิ่มยัง
โอ้ยไม่ได้พ่อนะตัวนี้
ไม่เว้นแม้แต่พนักงานนะ
เดี๋ยวพนักงานยาสี
เออโทยาชีนี่ล่ะ กับป้าไทยบ้านกับป้าดาไม่มีทัวร์ลง
อ่ะอิ่มแล้วเหรอ อิ่มแล้ว ประมาณ10 ชิ้นแล้ว
ประมาณ10 ชิ้นแล้วอิ่ม
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วลักกี้ลักกี้มาแม่มาแม่มาแม่ อันซองสามตัวนะคะพ้นกินอันนั้นพูดอาหารเม็ดพู
เจ้าจะเออซื้อหมาจะลงเหรอ
มันหลายตัวกันละ <laughs> มันหลายตัวกันละมาเจ้านะก็จะลง
ให้พูด
อีมะเขือมะขามเพนเลยครบหมด
ชื่ออย่างเนี้ย
เนี่ย
นิกกี้
เออ
มันเอิญมันหลงแล้วมันหลายตัวกันละจักเอาเลือดล็อกกี้จักเอาเลือดล็อกโกจักเอาเลือดมะเขือมะมงคล
เลโก
โอ้ย
เลโกเลเกียโอ้ยพ่อเด้อบัดนี้ ห้าหกห้าตัวแล้ว
โอ้เขาจะเลี้ยงหมา
มาเพนเลยอี
คือหมาป่านะ
เอาอีแล้วว่าแล้ว
หมาไทยยังกว่าเฮ้ย
เออ
สมัยตะกี้ตาซื้อมาน่ะ
บักแดงบักดำบักด่าง
ไอ้
<laughs> บักมาแดงมาดำมาด่าง
อันนั้น อเมริกันเชฟเฟิร์ด
เอออเมริกันอะไรนั่นน่ะ
แล้วก็ ไซบีเรียน
เอออย่าเอาน้ำมาเลี้ยงมานี่
โอ้ไม่ได้
โอ้ยพอละโอมเอ้ย
วันนี้นั่งรถมา
ไซบีเรียหรือเปล่า
มันตี
ไซบีเรียป่ะตัวใหญ่อะ
เพิ่นตีมา
มันหมาไอ้ที่อยู่ในภาพยนตร์
บ่
เขาเจอ
แต่มันตัวใหญ่ยิ่งหมานั่นน่ะ
อ่า
ไซบีเรียน
อ่า
แมน
ตัวใหญ่สูงเกือบซับแอลหมดแล้ว
อืม
เขาเป็นช่างนอนตีสี่ตื่นกี่โมงเหรอวะเนี่ย
หน้ามันจะออกหมอกๆนะมันตั้งๆอ่ะ
ที่มันอยู่กับหิมะ
ใช่มันอยู่อย่างนี้
โอ้ที่มันแก้คนไปได้น่ะเนาะ
อืมนั่นน่ะตัวใหญ่
อยู่อยู่รถลากอ่ะ
อืม
เออ
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่
เดี๋ยวมันเลี้ยงแอร์
พี่แอนพันแหละ
อีกรถ
เดี๋ยวเราเข้าไป
สอง
ไปต่อป่ะ
แล้วเขาไม่ได้คลิปที่สอง
ตั้งคอมขอโทษ